<laughs> แมวอ้วนอยู่ด้านหลังผมทุกคน เออ ตอนนี้มีแมวอ้วนอยู่ด้านหลัง โอ้โห โอ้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 เยอะ อะไรเนี่ย Giant Pocket แล้วก็มีตัว Preston Signature อยู่ด้านบน <laughs> เกมโคตรพังเลยทุกคน <laughs> ก็สังเกตว่าตอนนี้ผมมีเพชร แล้วก็มีเอ่อเหรียญ infinite เว้ย อันนี้อะไร อันนี้ rank reward ไหนไหนลองดูสิ โบนัสปลายวัน คุณไม่ได้อะไรทั้งนั้น เฮ้ย เดี๋ยวไม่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 คูณสาม triple diamond redeem ครั้งต่อไปอีก เก้าสิบเก้า ปี เก้าสิบเก้า ปี โอเค ชาติหน้าเจอกัน แล้วอะไรวะเนี่ย ด้านบนเนี่ย rank ran out of idea เออ แล้วแล้วไง เออ ผมกดอะไรไม่ได้สักอันเลยเว้ยอ่ะกด กดไม่ได้ ด้านบนเนี้ยกดไม่ได้ แล้วก็ด้านล่างตั๋วฟักทอง อะไรเนี่ย pumpkin token ตั๋วฟักทอง part สามออกมา มันจะมีประโยชน์มากๆ โอเค โอเค ก็ถ้าใครอยากลองเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายนะครับ มาลองเล่นกันดูได้ Pet Collection การทำ tier ได้ถูกลบออกไปแล้ว คุณเสียเวลามหาศาลเลยเพื่อมา <laughs> โอเค tier หกสิบเก้า <laughs> อันนี้น่าจะเป็นร้านค้าลับครับทุกคน เฮ้ย มีผมด้วย ซื้อด้วยแมวอ้วนจำนวนมาก เดี๋ยวผมซื้อได้ไหม <laughs> ตอนนี้ผมมีแมวอ้วนนิดเดียวนะ ผมยังไม่ได้ไปลองสุ่มไข่มาก สมมุติว่าผมกดซื้อคิดว่ามันจะได้ไหมทุกคน อ่ะ ก็ซื้อตัวผมเองนะครับ เยี่ยมจริงๆ มันไม่กด อันนี้แมวอ้วนจะซื้อได้ฟรีหรือไม่ แล้วมันไม่มีปุ่มให้ผมกดซื้อ อะไรวะเนี่ย อันต่อไปเนี่ยดูดิ สี่ร้อยห้าสิบ Robux สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเพชร เอ้ย สี่ร้อย เออ ใช่ละ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเพชร What <laughs> โอเค เออ การสั่งซื้อไม่สำเร็จ เพราะว่าคุณ Oh my god ก็นี้ teleport ไปได้ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ผมขอลองดูซิว่ามันมีไข่อะไรเปิดได้บ้าง แล้วไอคอนนี่มีอะไรเนี่ย Donate <laughs> มีการ donate ด้วย อ่ะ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 เดี๋ยวผม donate ไปสักห้า Robux แล้วกันครับทุกคน อ่ะ โอเค เรียบร้อยมา เราลองมาลองเปิดไข่ดูเลยดีกว่า ผมอยากรู้เหมือนกันว่าสุ่มตู้พวกนี้มันได้อะไรบ้าง ตะกี้ผมลองสุ่มไปนิดนึงแล้วเว้ย แล้วก็ได้ Huge Cat มา ได้แมวอ้วนมาตัวหนึ่งนั่นเองครับทุกคน ก็ลองสุ่มอันนี้ดูสิ อันนี้สุ่มได้ด้วย อ่า กดอะไร กด E กด E ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Huge Pumpkin Cat โอเค ได้แมวฟักทอง อะไรครับเนี่ย ไหนลองกดอีกครั้งดูสิ จะได้อย่างอื่นไหม ได้แมวฟักทองเหมือนเดิม โอเค เออ คือผมจะบอกว่าเกมนี้ทำให้แมวฟักทองแล้วก็แมวอ้วนดูไร้ค่าไปเลยทุกคน คือแบบ มี มีกันหมด อ่ะ โอเค ก็แมวอ้วนนะครับ พลัง ร้อยสามสิบห้า ล้าน มี buff คือ fart สาม ช่วยคุณตดดังขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวผมขอลองสุ่มมันอื่นดิ อันนี้อะไร Dominus Astra เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เออ เก้าสิบละ เก้าสิบละ เปิดทีเดียวเลย สามตัว โอ้โห ได้ Exclusive มา สาม ตัวเลยทุกคน
Oh my god.
ไหนดูซิ Dominus ไหน เปิด เปิดได้อีกไหม เปิดได้อีก <laughs> โอเค เฮ้ย ตัวนี้มัน ตัวนี้จริงๆแล้วมันเปิดสุ่มไม่ได้ไม่ใช่เหรอทุกคน ก็เหมือนตรงนั้นจะมีตู้ใช่ไหม Among Us ทุกคน Among Us ก็มาทุกคน Sussy Red Sussy Red <laughs> เฮ้ย ไหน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 ดูดิผม เดี๋ยวปั๊บปั๊บผมยังไง unequip อ๋ออ๋ออ๋อออกตรงนี้แล้วก็ Sussy Red Sussy Red โอเค ชื่อ DAVETOEROX ด้วย มี buff คือ Fart สามเหมือนกันครับทุกคน <laughs> อ้าว แล้วทำไมมันชื่อ Sussy Blue ทุกคน อันนี้มันตัวแดง ทำไม อะไรวะ ฉันชอบเงินมากๆเลยจาก เพรสตัน อะไรอันนี้เป็น donate เดี๋ยวกู donate ไปแล้ว ไม่ต้องไม่ต้อง แล้วตรงนี้อะไรอ่ะ make your pet golden เอ่อทำสัตว์เป็นตัวทองแล้วก็ หรือว่าลบสัตว์ไปเลยว่าเนอะไหนดู โอ้ เดี๋ยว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 ทำไมมัน auto click นะผม ยังไงยังไง กดอย่างนี้กดอย่างนี้ ฟรี แล้วก็คือยังไงลบไปเลยอย่างเงี้ยหรอ delete เอ้า ไม่ delete เออ ตะกี้ไม่รู้ยังไงนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีที่สุ่มโดมินัสด้วย เดี๋ยวแป๊บผมเอาสัตว์เลี้ยงออกแป๊บนึง มันโคตรเกะกะตาเลย เอาออกไง มันเอาออกไม่ได้อะทุกคน อ่า เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวดูดิ <laughs> โอเค กลับมาละ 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 ประตูนี้มีอะไรอะ งงงงงง ไหนดูซิ ตรงนี้มีไข่ มีตู้อะไรก็ไม่รู้ใสๆ ให้ ให้หาโน้ตสามอัน จากนั้น จากนั้นพิมพ์รหัส ตรงนี้ แล้วประตูนั้นจะปลดล็อก ไหนดูซิ ด้านซ้าย ด้านขวา มีปลากัวด้วยทุกคน มีปลากัว
Oh my god.
ไหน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  ลองกระโดดดูซิ กระโดดดูซิ ได้ไหมได้ไหม ฮึบ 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 อ้าว เบลอ เกมนี้มีอย่างหนึ่งนะทุกคนคือ <laughs> มันไม่มีสเก็ตบอร์ด แล้วคือแบบ แล้วมันเดินช้ากว่าปกติด้วยทุกคน กว่าผมจะเดินกลับมาได้ทีนึงอ่ะ โห นานเลยอ่ะ ไหนไหนกลับมาละ กลับมาละ กลับมาละ ด้านซ้ายมีอะไรวะ ผมว่ามันน่าจะอยู่ด้านเนี้ยโน้ต ไอ้ด้านขวานั้นไปยากนึง ตรงนี้ให้กระโดดใช่ไหม กระโดด วึบ วึบ โอเค โอเค พอไปได้อยู่ ไปได้อยู่ โอ้ ทางนี้มัน มัน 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 มันไปยากนิดนึงทุกคน แมว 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปอีกทางนึงก่อน อีกทางนึงอาจจะมีโน้ตอะไรสักอย่างนึงที่เรา เออ ดู เอา เอาได้ไหม ไป กระโดด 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 เป็นเขาวงกตแล้วเนี่ย เอ้ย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 เหมือนผมเจออะไรสักอย่าง นี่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  gate เหมือนจะเป็นประโยคสุดท้ายปะ แล้วถ้าผมหาอีกสองโน้ตผมก็จะปลดล็อกได้ ซึ่ง จริงๆ จะบอกว่าจริงๆ ผมรู้อยู่แล้วนะว่ารหัสมันคืออะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากไปหาอีกสองโน้ตนั้นก็ไปหาได้นะทุกคน เดี๋ยวปั๊บ เดี๋ยวผมไปพิมพ์ให้ดูเลย ก็รหัสนะครับ พิมพ์เป็นตัวเล็กหมดแล้วก็ชิดติดกันนะครับ player open the gate นะครับ อ่ะ พิมพ์ไปแล้วมันก็ปลดล็อกประตูนี่เว้ย แล้วก็ด้านในเหมือนจะมีหีบสมบัตินะครับ นี่เลย เป็นไข่อันเนี้ย อันเนี้ย ผมอยากรู้เหมือนกัน pork dog เนี่ยได้จากไหน แต่ว่าอันนี้เหมือนจะเป็น เอ่อ chest นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูซิ auto เลย ปึ๊บ ทีละสามตัวไปเลยครับทุกคน exclusive chest เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหีบสมบัตินี่เหมือนมันจะไม่มีในเกมนะทุกคน เป็นแบบ ทำขึ้นมา ได้ โอ จี chest ครับทุกคน อ๋อ อันนี้จาก Pet Simulator หนึ่ง ผมจำได้ มันจะมีกล่องทองอันนึงอ่ะบนเอ่อดวงจันทร์มั้งใน Pet Simulator ภาคแรกเลย เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว เดี๋ยวลองเปิดต่อไปดิ Steampunk Chest ครับทุกคน เฮ้ย อันนี้มันเป็นกล่องที่อยู่ในภาคล่าสุดเลย Steampunk Chest ก่อนหน้านี้ก็ยังตีอยู่เรื่อยๆนะ จนเอ่อ Alien Chest มันมาใหม่ นี่นี่นี่กล่องนี้เลย กล่องนี้เลย กล่องที่คุ้นเคยครับทุกคน กล่องนี้เลย โอเค เดี๋ยวลอง teleport สิ Z O M Som Area ก็นี่เป็นชื่อยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ เผื่อใครไม่รู้ก็เขาเป็นเจ้าของเกมนี้แหละ เดี๋ยวขอดูซิ อันนี้เป็นหีบสมบัติอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่ง เหมือนผมจะ redeem ไม่ได้นะครับทุกคน เหมือนผมจะ redeem ไม่ได้ มีอะไรอีกไหม อันนี้ redeem ไม่ได้ ตรงนั้นมีอะไร reward โอเค อันนี้อาจจะต้อง join group มั้ง redeem ไม่ได้เช่นกัน <laughs> redeem ไม่ได้เหมือนกันเลย <laughs> โอเค โอเค เฮ้ย มีที่อัปเกรดด้วยทุกคน มีที่อัปเกรดด้วย เออ ไหนดูซิ make your progress มันจะทำให้เกมของคุณนั้นยากขึ้น Huge Pumpkin Cat Token อ่า อัปเดตไป อัปเดตไป สาม โอ้โห อัปเดตได้สบาย จะได้แมวยักษ์สองตัว แล้วก็น่าจะได้อะไรอีกสักอย่าง ไหนดูซิ ปึ๊บ อ่า ผมกดเคลมได้ไหม กดเคลมได้ อ๋อ ได้มาห้า ห้า ตั๋วฟักทอง เอาไปทำอะไรได้เนี่ย อันนี้อะไร ลบคำสาปออกจากเกม ลบคำสาปไม่สำเร็จ มันไม่มีวิธีการลบคำสาปหรอกไอ้โง่ เออ สุดยอดจริงๆ Lose your power pet ทำให้สัตว์เลี้ยงของคุณนั้นกากลง อัปเกรดไป อ่า ได้เลย ได้ตั๋วมาอีกห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใช่ละ ใช่ละ ได้ตั๋วมาอีกห้า เออ ผมเห็นมาละ แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีที่ให้ฟิวส์ แต่ว่า map มันตันแค่นี้แล้วนะทุกคน มันไม่ได้มีไปต่อแบบ เออ ไปโลกสอง Fantasy World Tech World อะไรไม่มี ไหนดูซิอันนี้ ก็เหมือนจะไม่มีอะไรทำอะไรไม่ได้ โอเค เรากลับมาโลกปกติของเราแล้วเว้ยทุกคน เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในอัปเดตหน้ากับอัปเดตธนาคารวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ